ไม่ว่าใคร คนใดจะพูดแบบไหนมาก็ตาม เงินของเรา เราเท่านั้นคือผู้ตัดสินใจ เราจะไปโทษใครไม่ได้นะครับ หากเราผิดทาง ถูกทางก็โอเค happy แต่ถ้าเราผิดทางแล้วเกิดความเสียหายกับพอร์ตการลงทุน เราจะไปโทษคนวิเคราะห์ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตัวเราตัดสินใจเอง ที่จะ action ไม่มีใครมาบังคับให้คุณเอานิ้วคุณไปกดโทรศัพท์คุณได้ ไม่มีใครบังคับให้คุณที่จะ action เปิดสถานะได้ยกเว้นตัวคุณเอง เข้าใจจุดนี้นะครับ mindset หลักคิดสำคัญมาก นอกจากเทคนิคที่บอกแล้วเนี่ย หลักคิด mindset ความอดทนในการรอคอยสำคัญมากนะครับสำคัญมากจริงๆนะ บางครั้งเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสำคัญกว่าเทคนิค อีกนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะใช้เทคนิคแค่ 20-30% เท่านั้นแหละใช้ซิกแค่ 20-30% แต่ที่เหลือเนี่ยคือ ความอดทน mindset การใช้มโนทุกอย่างเนี่ย 70-80% ครับที่ตัวท่านใช้อยู่ ลองย้อนรำลึก ทบทวนตัวเองดูนะครับ ว่าทุกครั้งที่เราผิดทางพอร์ตการลงทุนเราเสียหาย มันเกิดจากอะไรกันแน่ สำหรับมือใหม่นะครับผมเคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ผ่านมาเยอะด้วยนะครับผมยืนยันได้เลยว่ามันเกิดจากตรงนี้ครับ มันเกิดจากมโนมันเกิดจาก mindset มันเกิดจากความที่ไม่มีการอดทนรอคอยของเรา และเราก็ action ไปแบบว่าความโลภและความกลัว สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันครอบงำตัวเราครับ ถึงแม้เราจะมีเทคนิคเราเรียนรู้เทคนิคมามากมาย แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถจัดการกับสิ่งต่างๆที่ผมพูดถึง ระบบ การคิด ความโลภความกลัวของมนุษย์ ความอดทนในการรอคอยวินัยในการลงทุนการ management พอร์ตการลงทุน การวางแผนการลงทุนถ้าท่านไม่มีตรงจุดเหล่านี้เนี่ยขอโทษนะครับให้ท่านมีอาวุธให้ขั้นเทพเลยครับสูงสุดในจักรวาลนี้อยู่ในมือท่านท่านก็ไม่มีทางกำไรจากตลาดนี้ได้ เรื่องจริงนะครับเนี่ย ผมผ่านมาหมดแล้ว บาดแผลเต็มตัวครับกับไอ้คำว่าสิ่งเหล่านี้ นะครับกว่าจะชนะมันได้กว่าจะสามารถ บริหาร ความคิดจิตใจของเราได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับสมาชิกทุกท่าน มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ตัวเราเนี่ยเอาชนะตัวเองเนี่ยยากที่สุดแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราสามารถทำได้ คำว่า full time trader ที่สมบูรณ์แบบ มันจะมาที่ตัวท่านทันที มันจะมาที่ตัวท่านทันที ท่านจะแปลงร่างครับ เข้าใจจุดนี้ไหมท่านจะแปลงร่างครับเป็นแบบ super full time trader ที่สมบูรณ์แบบ สำคัญนะครับ ความคิดและจิตใจของตัวเรา ความอดทนในการรอคอย การเอาชนะความโลภความกลัว สำคัญมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะมันคือการที่เราจะต้องเอาชนะตัวเราเอง ยากมาก ประสบการณ์ของผมบอกให้รู้ว่ายากมากกว่าจะชนะตัวเองได้เนี่ยบาดแผลจะเต็มตัวไปหมดเลยครับ ทุกครั้งที่พอร์ตการลงทุนเกิดความผิดพลาดลองทบทวนดูครับมันผิดเพราะอะไร ก็มันก็ผิดเพราะตัวเรานี่แหละไม่ได้ผิดเพราะคนอื่นเลย เรื่องจริงนะครับ บางครั้งก็ดันทุลัง เอาอทิฏฐิเป็นที่ตั้ง วัดดวงบ้างแหละ ตายเป็นตาย งานนี้ฉันยอม วัดกันไปเลยโหอารมณ์เนี้ยขอโทษนะ ตายอย่างเดียวครับไม่มีรอดหรอก เรื่องจริงนะเนี่ย <laughs> โอเคนะเมื่อมาถึงจุดนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ลงคอร์สเรียน Formula 1 รุ่นที่ 2 เอาไว้ คอร์สจะเริ่มเรียนวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
1 ทุ่มใน
1 ทุ่มตรงใน Zoom นะครับ 1 ทุ่มตรงของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ใน Zoom ในห้อง Zoom นะครับซึ่งเดี๋ยวจะส่งทางเข้าห้องให้ในวันที่ 28 นะครับ ก่อน 1 ทุ่มนะครับจะส่งทางเข้าห้องให้ก็อย่าลืมเข้าไปเรียนกันในห้อง Zoom ด้วยกันนะ
ระหว่างนี้เขาชวน
ระหว่างที่รอนะครับวันนี้ 25 เหลืออีก 3 วันนะครับเหลือเวลาอีก 3 วันให้ทุกท่านได้ทบทวนบทเรียนนะครับได้ทบทวนบทเรียนก่อนที่เราจะเจอกัน Formula 1 รุ่นที่ 2 นะครับ 28 นี้นะครับเป็นวันแรกนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัคร รีบตัดสินใจด่วนนะครับ รีบตัดสินใจด่วนนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆในชีวิตสักเรื่องหนึ่งนะครับ ตัดสินใจให้ดีครับ โอกาสดีๆในชีวิตสักเรื่องหนึ่งครับ ที่จะเก็บไว้ในความทรงจำเก็บไว้เป็นความรู้ประดับตัวเรานะครับ ก็อย่าพลาดที่จะเรียนด้วยกันนะ โอเคนะสมาชิกทุกท่าน ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัคร ก็สมัครตัดสินใจสมัครได้นะครับ ตอนนี้ราคาตามที่แจ้งไว้แล้วนะครับ โอเคครับสมาชิกทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับ นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้โบนัส ค่าเรียนกันไปแล้วนะครับ ก็นำมาสมัครเรียนกันได้เลยนะ ให้โบนัสค่าเรียนกันไปแล้วเป็นส่วนลดพิเศษกันไปนะครับ โอเคครับทุกท่าน สวัสดีครับ